ปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ด้วยเกียรติของลูกบดินทร์สอง
ด้วยเกียรติของลูกบดินทร์สอง
ข้าพเจ้าขอสัญญาว่า
ข้าพเจ้าขอสัญญาว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้าจะประพฤติ
ข้าพเจ้าจะประพฤติ
ปฏิบัติตนเป็นคนดี
ปฏิบัติตนเป็นคนดี
ทั้งกาย
ทั้งกาย
วาจา
วาจา
ใจ
ใจ
เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่
เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่
เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์
เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์
และสำนึกในบุญคุณ
และสำนึกในบุญคุณ
ของชาติ
ของชาติ
ศาสนา
ศาสนา
พระมหากษัตริย์
พระมหากษัตริย์
เป็นพลเมืองที่ดี
เป็นพลเมืองที่ดี
ของประเทศชาติ
ของประเทศชาติ
ให้สมกับที่เป็นลูกหลาน
ให้สมกับที่เป็นลูกหลาน
ท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชา
ท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชา
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้าจะสำนึก
ข้าพเจ้าจะสำนึก
ในพระมหากรุณาธิคุณ
ในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ได้รับพระราชทาน
ที่ได้รับพระราชทาน
พระบรมราชานุญาต
พระบรมราชานุญาต
ให้ใช้เครื่องหมายพระเกี้ยว
ให้ใช้เครื่องหมายพระเกี้ยว
เป็นตราประจำโรงเรียน
เป็นตราประจำโรงเรียน
และจะขอเทิดทูนไว้
และจะขอเทิดทูนไว้
ซึ่งเกียรติยศ
ซึ่งเกียรติยศ
และศักดิ์ศรี
และศักดิ์ศรี
แห่งพระแก้วแห่งพระเกี้ยวตราบชั่วชีวิต
แห่งพระเกี้ยวตราบชั่วชีวิต